ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับผมทิศพันธ์ ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ต้นมะขาม ต้นมะขาม เป็นพันปีนะครับ ต้นมะขามร้อยปีพันปีนะครับต้นมะขามตรงนี้ เมื่อ ก่อนนะครับสมัยหลวงปู่สวงอยู่นี่รถไม่มีที่จอดเลยนะครับเจ้าของต้นมะขามเจ้าของกระท่อมหลวงปู่ ก็จะรู้ดีแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมานะครับ ปู่อนุชิตนะครับที่สายหลวงปู่สวงท่านมาเปิดโชคเปิดดวงเปิดลาภ แล้วก็เปิดบารมีบารมีนะครับ หายใจลำบากขออนุญาต <laughs> อย่าว่าอย่างงู้นนี่นะครับเดี๋ยวแอดขออนุญาตเปิดผ้าปิดจมูกนิดนึงนะครับคุยไม่ออกเลยนะครับอ่ะ ก็คือมาเปิดโชคเปิดดวงเปิดวาสนานะครับต้นมะขามหลายคนนะครับที่เคยเดินตามหลวงปู่สวง จะรู้ว่ากระท่อมต้นมะขามใหญ่นะครับในสมัยก่อนเนี่ยใหญ่มากใหญ่จริงๆแล้วก็ เป็นกระท่อมที่ทำหลวงปู่สวง หลายคนหลายท่านก็จะมีต้นพระป่ามาแล้วก็มาขอหวยหลวงปู่ที่นี่นะครับกับหลวงปู่สวงนะครับนี่คือ อ่าอยู่ตรงตรงวัดกูแท่นนะบ้านจะบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวแอดขอหมุนให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับก็ตรงนี้จะเป็นวัดวัดกูแท่นเนาะ อ่าบ้านบ้านจะบกนะครับน่าจะเป็นบ้านจะบกนะครับตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะใกล้ๆกระท่อมสูงนะไม่ห่างกันเท่าไหร่แต่ว่าทางมาลำบากนิดนึงหลายคนหลายท่านอาจจะไม่เคยมาจะไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอสจะพาไปดูว่า เอฟ ซี มาจากไหนขุมทรัพย์พญานาค ทิศพันธ์ Channel หรือขุมทรัพย์พญานาคอ่ะเรามาดูต้นมะขามกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนาะ ปูบอกว่าขึ้นมาจริงๆเยอะมากเนาะ ขึ้นมาแบบ ถ้าใครอยากรู้ว่าหลวงปู่สวง ไม่ว่าจะกระท่อม สูงไม่ว่าจะหลวงปู่อยู่ที่ไหนถ้าเคยขุดหลุม ขุดหลุมถ่ายนะครับก็จะเป็นขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยกำลังขึ้นมาเลยโผล่ขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะ ขึ้นขึ้นเยอะจริงๆนะเนี่ยดินก็จะไม่เหมือนกันเลย เนี่ย จะสังเกตดูนะ ทั้งจอมปลวกทั้งอะไรขึ้นมาหมดเลยไก่หลวงปู่ โอ้ทำไม พี่คือมันขึ้นสีเขียวบารมี สวยมากเลยเนาะ อืม อู้ เขาเรียกอะไรเนี่ย <laughs> ผ้าติดเลยนะสวยมากเลย อ๋อ มีคนขอเลขอีก อ่ะนี่ฮะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเอ็ดขอให้ดูนิดนึงนะครับโอ้ขึ้นเยอะจริงๆนะขึ้นตามนั่นมะขามก็มี ขึ้นแบบอืม ไม่น่าเชื่อเลยนะครับอ่ะ ด้านโน้นก็ขึ้นเต็มเลย เอ็ดกำลังเห็นอยู่ว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะเห็นพญานาคขึ้นมาอย่างที่ปู่อนุชิตท่านบอกจริงๆนะ เอ็ดเห็นแล้วนะครับพญานาคนะครับเดี๋ยวไปดูกัน คุณผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่คือจอมปลวก เหมือนพญานาคจริงนะ เนี่ยฮะ เนี่ยคุณผู้ชมโอ้มันแปลกมากเลยนะครับที่ขึ้นออกมาโผล่ออกมาสาธุเด้อเนี่ยคือเป็นสถานที่หลวงปู่ท่านอยู่นะครับพญานาคโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับโผล่กับจอมปลวกอ่ะเนี่ยโอ้สาธุมีเลขด้วยตัวนี้เลขห้าชัดมากเลยเลขห้าชัดมากเลขห้าห้าอะไรเนาะโอเคครับชมให้ดูเนี่ยต้นมะขามใหญ่หลวงปู่ใหญ่จริงๆ
พอพอสมัยเกิดเอ่อพอวินเบอร์ใจเบอร์ใจไงใจเบอร์ใจก็
ดูนะลูกนะปู่เปิดบายานบารมีเปิดบารมีให้แล้วเดี๋ยวให้มาดูดูก่อนเนอะนะใครมีโชคมีดวงนะปู่เปิดให้แล้วอ่ะไปดูเอาใครจะตีเป็นเลขอะไรใครจะได้โชคยังไงไปดูเอาก่อนนะมาดูเอาไปดูนะเจ้าของกระท่อมมาดูเอา
ไม่ได้ดี ไม่ได้ดี
อันนี้ไว้ก่อนลูกนะอ่านั้นไว้นี่ก่อนนะอืมไป
สาธุ
เออดูดูลูกเป็นตัวอะไรอ่ะให้พี่ๆเขานะดูด้วยอืมอ่าดูเอาลูกปู่ให้แล้วนะอืมมาวันนี้ปู่ให้เต็มเต็มนะคนไหนบุญไม่ถึงก็ไม่ได้อืม
บารมีมีถึง
อืม
เลยได้ละ
จะบาเข่งไหม
มาที่
จะบาเข่งบ่
เออโม่
ดูนะดูนะดู
โอ้ของเดี๋ยวจะตีความหมายบ้าน
ไปดูไปดู
ก็ไม่เห็นเลย
คนมีบุญบารมีเท่านั้น
ครับ
อืมคนไม่มีบุญก็คือห่างถอยห่างแบบไม่ไม่สนใจอะไร
ไม่ไม่ ไม่สนใจไม่ดูเอาเลย
อืมคนที่กำลังมีเคราะห์อืม อืมอ่ะดูลูกดู อืม
ลูกตาสวัสดีจ้า
อ่าหวัดดีลูกหวัดดีเออหวัดดี
ว่าปู่ยังไม่ได้สวัสดีเลย
เอออ่ะ
ปู่หมดแต่
มึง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 
เบิ่งให้หน่อยจ้ะเลขอย่างนอนเนี่ย อ่า
เออดูเอาลูก
เบิ้งให้แม่จ้า
อืม ปู่ไม่เคย ให้อย่างนี้เด้อ
อ๋อไม่เคยให้อย่างนี้เลยบอกปู
แต่นี้ปู่ให้ อืม
โอ้ยร้อนมากเลย
กราบหลวงปู่ขอพรท่านก่อนเด้อ
ใช่หรอกแม่
เออหลวงปู่มองเห็นชัดๆเลย
มากล้องไม่ได้นี่
สวยมากลูก
โอ้เลขรอเตอร์เนาะ
สวย
เลขสวยเนาะ
สวยจริงๆเลย
อืม
สวยมาก
เลขลอยเลขหมุน
อืมให้นิ่ง
อืม
ยังไม่
ยังไม่นิ่ง
อืมให้นิ่งนะ
แต่แรกนั้นยัง
ให้นิ่ง
เด็กตัวยังอยู่
อืม อืม
เป็นเลขไทย
อืม
เนาะ
ตัวขอมเนี่ย
ไทย
ตัวขอม
ของโบราณ
อืม
นี่คือปริศนา ที่ปู่ให้ ใคร มีบุญบารมีก็ได้นะ
นี่สามตัวเลยนะหนึ่งสอง
สามตัวตัวไทยหมดเลยนะปู่
ตัวไทยอะไรสาม
อืม
ตัวไทยหมดเลย
ตัว
ตัวไทยนะลูกนะ
จ้ะ
ตัวอาหรับิกเนี่ยไม่ใช่ตัวในปัจจุบันเนอะ
สองตัวจะอยู่ด้านนี้
ดูเอา
ตัวไทย
ตัวไทยหมดเลย
ค่ะ
อืม เลข
สี่ตัวสีหนึ่งแหละ
เนาะ
อืม
สี่หนึ่งบ่ค่ะ
ดูนะปู่จะไม่จะไม่
นี่เลขสี่
เลขสี่
ประเมินว่าเป็นตัวอะไร
เลขสี่ตรงไหนเนาะค่ะ
แค่ให้ดู
อืม เลขสี่ตัวนี่ไง
สี่หนึ่งบ่
ยังมันยังมี
จะนิ่งมันมัน
ไก่ก็ตีว่ามันมีอะไร
เลขเลขหมุน เลขก็อยู่กับที่นั่น
อืมหมุนหมุนตามกันเลย
เป็นเลขไทยแล้วค่ะ
เออ
เลขไทยเลยเลขสี่ได้ตัวหนึ่งแล้ว
เป็นเลขไทยนะ
สี่อะไร
เป็นเลขไทยโบราณนะ
อืม
ยังไม่คงที่
ยังไม่คงที่
ยังยัง
มันพญานาคเขาเนี่ย
แต่เลขสี่อยู่ตัวแล้วเลขสี่อยู่ตัว
เลขหมุนเลขลอยเอาเลขหมุนลอยนะลอยน้ำ
สวยมากเลยสวยจริงๆ
จ้ะ จะลอยหาง
ค่ะชัดอยู่แต่ว่ายังยังเขายังไม่นิ่ง
อืม
จ้ะยัง
อืม
อ่า
ไม่นิ่ง
อืม
อ่าถ้าพอแล้วก็บอกปู่นะปู่จะได้พรมน้ำมนต์ให้ อืม ถ้าแน่ใจแล้วว่าตัวนี้ก็ เราก็
เลขสี่อยู่นะ
เลขสี่อยู่
สี่มันขยับเนาะ
เราเห็นสี่สอง
เออเหมือนกันนี่
สี่สี่
ค่ะสี่ตัวเดียว
เออ
ยังอยู่
นอกนั้นนอกนั้นยังมองไม่ไม่รู้อะ
ยังยังยัง
ว่าเป็นตัวไหน
สี สีไม่แตก
สี่ไม่แตก
แล้วตรงนี้ตัวอะไรเนาะค่ะ
นะ
ฝั่งนี้น่ะ
อย่างถ้าตีเป็นเลขแปดมันก็แปด
สี่แปดบอก
แต่เลขสี่นี่เลขสี่ไปแล้ว
เบิ่งว่าเป็น
สีเหมือนกันนะ
นี่นี่นี่เห็นไหมสีนี่ก็สี่ ก็โดนหมด
แต่สี่สี่แน่นอนเนาะพี่เนาะ
อืมสี่แน่นอนเลย
เนี่ยเนี่ยตัวนี้จะเป็นหกสี่ กำลังหมุนเนี่ย
ข้างบน
ครับเป็นหกถ่ายเป็นหกอาราบิก หมุนเข้าไปแล้ว
มันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนนั่นน่ะ
ก็ไก่
ใกล้กับชัด
แต่ตัวนี้ตายตัวสี่ตายตัวเลย
สี่อยู่อยู่เนาะ
ไก่นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สี่อยู่ตายตัวตัวนี้ตัวเปลี่ยน
ก็กูใบให้แค่นี้แหละ
นั่นเห็นไหม มันจะเป็นเก้าแล้วนะ
อืมก็ไก่
ไอ้เก้าเลยไหมนี่นี่หมุนมาเป็นเลขเก้าเลยนี่เลขสี่
แล้วแต่บุญนะบุญใครบุญมันนะ
มันจะเป็นเก้าเลย
อืม สี่เก้าใช่ไหมคะ
ยังมันต้องถ้าเอาสามตัวเรามันหมุนอีก เห็นไหม
อันนี้สองตัว
เออ
หมุน
นี่เลขสี่ตายตัวแต่เลขเลขเก้ามาแล้วเมื่อกี้
เลข
หมุนเหมือนเหมือนใน
เลขเก้า
ในที่เขาหมุนเลขนะ
ค่ะ
หมุนในลอตเตอรี่ที่เขาออกนะ
สี่เก้า
หมุนให้ถ้านิ่งนั่นละ
สี่เก้าอะไรล่ะ
อันนี้เริ่มนิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ
นี่โอ้เนี่ย
ดูเอานะ
เนี่ย
ปู่มาเปิดให้ลูกให้หลานโดยตรง
สี่เก้าอะไรล่ะ ตัว
นี่นี่ก็สี่นะพี่นะนี่นี่
ฮะ
นี่ก็เลขสี่นะนี่
เออเลขสี่มันมัน เลขสี่ออก เลขเก้าออก
โดยญาณพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณญาณบารมี ของหลวงปู่
นิ่งไหม
ทุกภพทุกชาติ ปู่จะได้เปิดให้ลูกให้หลานได้อยู่เย็นเป็นสุขให้ลูกหลานได้มีทรัพย์บริวาร สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีตัวเอง
เลขสี่ตาย
เลขสี่อยู่
เคยอยู่ไงแต่ตัวเลยเลขสี่อยู่เลย
ค่ะ
ทางนี้ก็อยู่เลยเนี่ย
คนเรานั้นบารมีไม่เท่ากัน
เออ
บุญกุศลนั้นทำมาต่างกัน
สี่ เลขเก้าเลขเก้ามา
สี่กับเก้าบ่ค่ะ
อ่ะสี่เก้าจะมีอะไรสี่สามสามสามตัวล่ะ
เออ แต่ว่าสี่กับเก้านี่อยู่ตัวแล้วใช่ไหมคะ
เอออยู่เลขสี่อยู่
สี่เก้าอยู่ตัว
หยุดแล้วนะ
หยุด
ยัง
ได้เห็นไหม หยุดหมุนแล้วใช่ไหม
หยุด
เออ
ไปนี่ก็หกได้
แล้วแต่ตอนนี้แต่แต่ตัวซีมันอยู่ไงตัวซีเนี่ยอันนั้นตอนแรกมันขยายมาเลขเก้ามันมาแบบนี้ไงมาตีมา
ถ้าหก
ไหนมีบุหรี่ไหมเอาไว้ปู่หน่อยสิ
เป็นอัน
เอาบุหรี่มา
เราเอาสี่เก้าศูนย์แหละ
เอาบุหรี่มาม้วนหนึ่งมา
เป็นซองเฮาไปเดียวอันที่ซื้อซองนี่แหละวะ
อยู่ไหนเนาะ
พี่เห็นเป็นตัวไหนนะคะ
อืม
สี่เก้าศูนย์ป่ะคะ
เราเอาสี่เก้าศูนย์เลย
สี่เก้าศูนย์เนาะ
สี่เก้าศูนย์อ๋อ
เออ
มาแล้วโยม
สี่เก้าศูนย์
เอามาถวายปู่สักสองม้วนเด้อ
เพราะมันตายตัวไงนี่ดิ
ค่ะอันนี้หยุดนิ่งแล้วเนาะ
เอออยู่นิ่ง
ในบุรีเรา สอง
หยุดนิ่งแล้วสี่เก้าศูนย์
อันนี้ยาสูบที่ซื้อมาซองนี้แหละวะ
ใส่เลยสี่เก้าศูนย์ไม่รู้นะ
อายุครับ
ถวาย
เห็นไหมคุณฟ้า เห็นป่ะคะ
ม้วนเห็นป่ะ นั่น
นี่เขาเรียกว่ามาเปิดญาณ
เจ็บมือ
เก้าศูนย์
รับบารมี
เออแนวมือไตร
เรามีและทั้งบารมีทรัพย์บารมี
แนวมือไตร
ที่เราเอาเอาศูนย์เอาไปนู่นมันมีเลขศูนย์ไงตอนนี้เลขสี่ตายตัวใช่ไหม
ญาณที่เราจะต้องมองเห็น เรา
มันจะ
จ้ะ
มาแล้วไม่เสียเที่ยวลูก
มีเลขเก้ามาเมื่อกี้เลขมันขยับไง ตัวนั้นน่ะที่ว่าเราเมื่อกี้เนี่ยมันเลขศูนย์อยู่ตรงนี้
ค่ะ
แต่เลขสี่ตายตัวเลยเห็นกับจะเลย
ตายตัวแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
เลขเก้ามันขยับเมื่อกี้ตอนแรกนี่เลขเก้ามันขึ้นมานี่ไง
จ้ะ
สี่เก้าศูนย์
อันนี้คือยืน
มันใช่ตัวไทยนะเป็นตัว
นิ่งแล้วเนาะ
เออ
โอเคสี่เก้าศูนย์
อืม
สองตัวอะไรเนาะเดี๋ยว เมื่อกี้มือก็สี่หกนะเมื่อกี้ตรงนี้ หายไปแล้ว
อ่านดูเอา
สี่เก้าศูนย์กับสี่หก
นั่นแหละมันตัวไหนก็บอก
ไม่มองเป็น เลขสี่มาจริงๆด้วย
ไปเช็คปู
ก็เลขเก้า
มองเป็นภาพนิ่งนะ
นะ ที่เห็นลอยเข้าไปเป็นสี่หก
แล้ว พอมันมาตอนแรกไม่เห็นเลยนะ
สี่เก้าศูนย์กับสี่หก
เลขมันสับเป็นเลขเก้าอีก
เก้าศูนย์กับสี่หก
อืม
ไม่รู้แล้ว
แล้วแต่ตาเนาะ โอเค คุณชมนะครับ
แล้วแต่ตาคนมองเห็น
แล้วแต่บุญบารมี
เออ
จ้ะ
แบบตอนแรกมันให้เห็นเราอย่างนี้ไงใช่ไหมที่เรามาหมุนมาเรื่อยไงเป็นเลขสี่มันอยู่ใช่ไหม
สี่เก้าศูนย์กับสี่หก
จ้ะ
พอหมุนมาเป็นเลขเก้าปั๊บหมุนมานี่มันเป็นเลขศูนย์
พากัน เอาธูปไปจุดคนละเก้าดอกที่โคนต้นมะขามไป
ลักลักสิ
ขึ้นมาเป็นหัวพญานาคก็มี
อืม
ขึ้นมาเป็นจอมปลวกก็มีขึ้นมาเยอะ
อืม ที่ต้นมะขามนะผม
อ่าที่ต้นมะขามไปถ่ายอะไรลูก
อ๋อ
ถ่ายดูขึ้นเยอะหลายจุด
อืม
ลักลัก
ขึ้นเป็นหัว
แดง
มือ
พญานาคก็มี
ตอนแรกนี่นี่เลขสี่มันอยู่เห็นไหม
มือมือกันไม่
มองไปเห็นเลขสี่อยู่เลย ตอนนี้เก้าตอนแรกมามันจะมาแบบนี้มันขยับเป็นเลขเก้าไง
ไม่เป็น
ตามละเอียด
อืม
แล้วหมุนนี่เป็นเลขศูนย์
เออ
มันขยับไม่เห็นมองเห็นเลยนะ
มันกดมือมาเป็นกระไร
อืม
เออมันมันเห็น
อืม
นี่มองไปผมยังมองเห็นเลยเป็นเลขสี่น่ะ
สี่ยังชัดอยู่เลย
เออชัดอยู่เลยนะ
สีตายตัวอยู่แล้ว
เออ
อืม
เออสี
สีไทยนะ
สีไทยไง
สีทอง
เออสี ไอ้เก้าคือตัวแบะไง
นี่แหละเขาเรียกว่าตัวขอม ตีเป็นโชคลาภไป ที่มนุษย์ปัจจุบันเขาทำกันหากัน
อาจารย์ในพิชักอยู่นู้นนะ
แล้วไปเช็ค
ในนั้น
ไปจุดเลยคนละข้าวดอกที่ต้นต้นมะขามเด้อ
สี่นะครับที่มาตามต้นมะขามใหญ่ สังเกตดูฮะเนี่ยคุณผู้ชม ต้นมะขามใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี มากับปู่อนุชิต ครับ